เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ดอกเตอร์วิรกุล อริยนาถ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นประธานการประชุมประสานแผนและตรวจราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายสรวุฒิ อัฏฐานุรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษา พร้อมคณะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วม ได้แก่ ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดยะลา สพป.ยะลา สพม.สิบห้า สช.ยะลา ประธานอสจ.ยะลา วชช.ยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ศูนย์การศึกษาพิเศษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด สกสค.ยะลา ศูนย์วิทยาศาสตร์ยะลา ณ ห้องประชุมยาลอสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา และเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตรวจเยี่ยมวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา พร้อมรับฟังสรุปผลการดำเนินงาน และเยี่ยมชมศูนย์แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาล และชื่นชมผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารของนักศึกษาอีกด้วย